โอเค เดี๋ยวก่อน เอ้ย เดี๋ยวมันเต็มยังไงวะ เดี๋ยวก่อน โอเค ไหนวะ เฮ้ย โอเค เอาละ มา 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 โอเค เอ้ย เอ็งอยู่ไหน
หลุม
เหรอ โอเค เอ็งอยู่ในหลุมจริงนะ
ใช่
โอเค
ลงหลุมแล้ว
โอ้ย ด่านนี้มันยากไปอยู่นิดนึงนะ เออ เออ เอ้ย โอ้ นี่
เนี่ยช่วยแล้วนะ
เออ โอเคอันนี้กำลังถ่ายอยู่
เนี่ยเอา bomber มาวางเลยอะ
โอเค เอ๊บ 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 โอเค รอไม่ก่อนค่ะ โอเค เยี่ยม ตบมือ 2 3 4 ครั้ง เอ้า
ฮะ อะไร
เปล่า อันนี้กำลังตบมือ 2 3 4 โอเค you know โอเค ปริง โอเค
มาแล้ว
โอเค ป่ะ โอ้ย มัน โอ้โห ด่านนี้ค่อนข้างยากนะ ด่านอะ โอ้โห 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 ยาก จะยากไปไหนพระคุณ
เมื่อกี้โดนดีดเหรอ
เยี่ยม สุดยอด ตบมือไปครั้งละหนึ่ง โอเค ปริง โอเค เด้งมาเลย สุดยอด
เออเด้งต่อ
เด้งไปเด้งมาเด้งต่อ โอ้ย จะเด้ง อย่าเด้งอย่าเด้ง
อะไรอ่ะ
โอ้ย อันนี้คือแบบไม่มีอะไรทำเลยนะครับ คือแบบมาคุยกับน้องนะครับผม โอเค โอเค อู้ อื้อหือ อึ๊บ อึ๊บ อุ้ย ระวังเด้ง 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 เฮ้ย โอเค
เนี่ย
ค่อยๆ กระดีด อุ้ย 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 เออ เออ เออ
อู้
เต็มบอร์ด เต็มเบ้าเลยทีเดียว เยี่ยม สุดยอด สุดยอดมาก เดี๋ยวหลีกก่อน โอเค หลีก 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 โอเค โอเค ประมาณเท่านี้ปะ ขออภัยที่เป่าไมค์นะครับ โอเค มา เอา ย้อนมา ย้อนไป ย้อนกลับ โอ้โห นี่มันคือไอ้นะ เกมอะไรวะ
ฟุตปาร์ตี้
Food Party อ๋อ โอเค พร้อมกันเลยทีเดียว ว้าวสุดยอดเลย โอ้โหเด้งเด้งไปเด้งมาเดี๋ยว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 โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยมันจะเด้งอย่าอย่าอย่าเลยอย่าเด้งเลยนะจ๊ะ โอ้โอ้โอ้เด้ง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 โอ้ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว โอ้ยหืมโถมันใช่ไหมเนี่ย โอ้โหเว้ย เวรกรรมสองสาม
เย้
โอ้โห เยี่ยมสุดยอด เอา very good เลยนะเราอ่ะนั่นเราอ่ะโอ้โห เองนี่อันดับหนึ่ง
ไปต่อเลย
เออไปต่อเลย
อะไรอ่ะ ลาสติงตัน
โอเค
โอ้โห
ยากอยู่นะโอ้ยอย่างยากยากจะไปไกลมหาศาล ง่ายปะ ให้ถ่ายว่าง่ายปะ
ง่ายอยู่
เออง่ายอยู่เนอะแต่มันง่ายอยู่นิดนึง ตามนั้นคือจบ เออรู้สึกว่าเราดูเดวิด
ผี
รู้สึกว่าเราดูเดวิดมากไปหรือเปล่าวะ บอฮู
ตามนั้นคือจบ
ใช่ตามนั้นคือจบโอ้โหหลุดออกไปเลย
ไม่ หลุดไปออกไปแล้ว
โอ้โห
ลาโกน
สุดยอดมากเลย
วิอะไรย่อ อะไรย่อ
มันยากมันยากอยู่นิดหน่อยนะ บอกตรงๆเลยมันยากอยู่
อ้าว
ตามนั้นคือจบ โอ้โหเด้งไปเด้งมาว่ะ
มาแล้ว
โอเค โอ้ โอ้ yes sir โอเค โอ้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  โอ้โอ้โอ้ ปริงโอเค โอเคส ดูก่อนเด้อ
ต้องเล่นอันนี้ไป
โอเค อันนี้ค่ะโอ้โอ้เด้งเด้งไปเลย
เย้
เยี่ยม เยี่ยมเอาเวริกุส โอเค ใส่แว่นก่อน ปวดตาไปหน่อย แว่นกรองแสง ใส่แว่นก่อน แว่นกรองแสงนะจ๊ะ โอ้ยใส่ เดี๋ยวก่อน ใส่ก่อน โอเค เสียเวลา เสียเวลาโทษทีเสียเวลาไปหน่อย เอ้ย โอ้โห ไม่รอเราเลยนะจ๊ะ ไม่รอเลยนะเราอะ โอเค โอเค โอ้โอ้โอ้ my god oh my god oh my god โอ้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  โอเค Oh yes sir Oh yes โอเค I you know โอเค
แปด
ว่าแต่น้องสายตาสั้นหรือสายตาปกติ
ปกติ
ผมก็สายตาปกติ แต่เราสายตาสั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ อันนี้เราใส่แว่นกรองแสงป้องกันแสงสีฟ้า ก็คือหน้าจอคอมกับจอโทรศัพท์กับจอทีวีอ่ะมันมาจากแสงสีฟ้า นั่นแหละตามนั้นคือจบ โอเค อยู่ใส เนี่ยเราอยู่ในหลุม โอเค เอาล่ะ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 โอเค โอเค อุ๊ยอุ๊ยมันยากไปหน่อยนะจ๊ะ นี่กูพูดเหมือนลุงตู่นั่นเนี่ย ว่าแต่เองเลือกพรรคอะไรนะ พรรคเองแต่ว่าเองเลือกลุงตู่หรือเองเลือกพิธา แต่เราเลือกพิธา
เพื่อไทย
เราเลือกพิธานะ แต่เองเลือกพิธาปะ
อะไร
เลือกพิธาปะ
ไม่รู้ ไม่ได้เลือกเลย
เราเลือกพิธา โอเค I you know โอ้โห อันดับสอง
อืม
ตั้งแต่แรกอันดับหนึ่งของเราอ่ะ อันดับหนึ่ง เออ ครั้งเดียวเองนะ เออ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 
อืม
ตามนั้นคือจบ เออ ตามนั้นคือจบอะไรทั้งสิ้น โอเค มา
ชูซิมตัน
โอเค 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 โอ้ เด้ง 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 โอ้ เด้ง เด้ง เออ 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 ใหญ่ไปเลย ใหญ่ไปเลย โอเค ชาวโลก เยี่ยม ตบมือหนึ่งครั้ง ตอนนี้บ่มีอะไรทำเลย บ่มีอะไรทำ ต้องมาคุยกับน้อง คือแบบเหงามาก คิดคอนเทนต์ก็ไม่ออกนะครับผมท่านผู้ชม โอเค อันนี้มันยากบอ โอ้ โอ้ ไหล ไหล จะได้อีกไหม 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 โอ้ โอ้ เอ็งอยู่ไหน เอ็ง
ในหลุม
อยู่ในหลุม โอเค โอ้ เด้งอีกแล้ว เด้ง เด้งมาถึงไกล ก้าวไกลเลย โอ้ ก้าวไปไกลเลยทีเดียว โอ้ ก้าวไกล ก้าวไปไกลเลยทีเดียว เออ โอเค เออ โถเอ้ย ตบมือดังไปเปล่า โอเค เดี๋ยวก่อนนะ ตั้งอันนี้เผื่อตั้งนะ โอเค เพิ่มเป็นบวก 1 เลย อันนี้ข้างๆ ยากไปนิดนึง โอเค เข้าใจบ่
อือฮึ ลงไปแล้ว
โอ้ ลง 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 ลงสิจ้า ลงสิจ้า เออ สาวน้อย โอ้ โอเค ปล่อย ปล่อย โอ้โห ก้าวไปไกลเลยทีเดียว นี่คือการก้าวไปไกล <laughs> ก้าวไปไกล อึ๊บ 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 โอ้ย เด้ง เด้ง จะเด้งไปไหน โอ้ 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 โอ้ย เอ็งอยู่หลุมแล้ว เยี่ยม สุดยอด โอเค ใครสำหรับชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย